ายแดงและนายเขียว
ส้วมโรมัน
ราคาดี นายแดงปลูก
ส้วมโรมัน
เต็มไร่ นายเขียวก็ปลูก
ส้วมโรมัน
แค่เนี้ยที่เหลือปลูกลำไย
MI แตงโม
ข้าวโพด
ไฟแช็ก
ขุดบ่อ
เฉาก๊วยชากังราว
ปลูกผักสวนครัว สมุนไพรแล้วก็ไม้
ประทัดแดง
ปีนี้นายแดงหิวต้องตัด
ส้วมโรมัน
ได้เงิน ไปซื้อปลา
เฉาก๊วยชากัง
กลับมากินที่บ้าน ส่วนนายเขียวตก
เฉาก๊วยชากัง
นายแดงใช้ยาฆ่าแมลง นายเขียวปล่อยให้พืชในไร่ดูแลกันเอง ปลอดภัย นายแดงป่วย ต้องไปโรงพยาบาล นายเขียวป่วย ไปหน้าบ้าน มีสมุนไพร วันดีคืนดีอ้อยล้นตลาด ราคาตก นายแดงกลุ้ม นายเขียวไม่กลุ้มเพราะถึงอ้อย
ส้วมโรมัน
แตงโมไฟแช็ก
ข้าวโพดและลำไย
MRE
กำไรได้มาก็เพิ่มเป็นโรงเพาะเห็ด มีงานให้ลูกหลานพัฒนาผลผลิตในไร่ นายแดงไม่เหลืออะไรเลย ต้องส่งลูกหลานไปทำงานในเมือง นายเขียวทำเกษตร
ส้วมโรมัน
นายแดงทำเกษตรเชิง
MRE.